เคยไหมคะ ที่นั่งอยู่ท่ามกลางวงเพื่อนสนิท หรือกำลังทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เสียงหัวเราะดังอยู่รอบตัว แต่ข้างในใจของคุณกลับรู้สึกเงียบเหงาอย่างน่าประหลาด เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นกลางระหว่างคุณกับพวกเขา เคยไหมที่อยากจะตะโกนระบายความอัดอั้นในใจออกไป แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะกลืนคำพูดเหล่านั้นลงคอ แล้วระบายยิ้มกลบเกลื่อนแทน เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกไป บรรยากาศดีๆ จะเสีย หรือกลัวว่าพวกเขาจะมองเราเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของวิตามินใจกับไมค์นะคะ ในค่ำคืนนี้มายอยากชวนคุณลองวางภาระที่แบกไว้ลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองหลับตาลงเบาๆนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ดูเหมือนง่าย แต่ลึกซึ้งเหลือเกิน นั่นคือการเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือ Safe Zone ให้กับใครสักคน รวมถึงตัวคุณเองด้วย คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่มีคนรายล้อม นั่นเป็นเพราะลึกๆแล้ว มนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่การมีคนอยู่ด้วย แต่เราต้องการการถูกมองเห็น และการถูกรับฟังอย่างแท้จริงต่างหากค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ วันที่คุณเหนื่อยล้าจากโลกภายนอก สิ่งที่คุณต้องการที่สุด อาจจะไม่ใช่คำแนะนำที่ฉลาดล้ำเลิศ แต่เป็นเพียงใครสักคนที่มองตาคุณ แล้วรับรู้ได้ว่า วันนี้คุณพยายามมามากแค่ไหนแล้ว แล้วสำหรับคุณล่ะคะคำว่าพื้นที่ปลอดภัย หน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าให้มายลองเปรียบเทียบ คุณคิดว่ามันเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ตกแต่งหรูหรา เฟอร์นิเจอร์ราคาแพง แต่เราต้องเดินย่องเบาๆ เพราะกลัวทำของแตก หรือมันเหมือนกับห้องนอนเล็กๆ ที่อาจจะดูรกไปบ้าง มีกองหนังสือวางระเกะระกะ แต่ทันทีที่คุณเปิดประตูเข้าไป คุณสามารถทิ้งตัวลงนอนแผ่หลาบบนเตียงได้ทันทีโดยไม่ต้องระวังตัว พื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจก็เช่นกันค่ะ มันไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือความรู้สึก มันคือความรู้สึกที่ว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้100%สามารถร้องไห้จนหน้าตาบิดเบี้ยวได้โดยไม่กลัวว่าจะดูไม่ดี สามารถเล่าเรื่องที่น่าอับอายที่สุดได้โดยไม่กลัวว่าจะถูกตัดสิน ถ้าคุณมีใครสักคนที่ให้ความรู้สึกแบบนี้ได้ คุณคือคนที่โชคดีมากเลยนะคะ และถ้าคุณกำลังตั้งใจฟังมาอยู่ตอนนี้ มายเชื่อว่าคุณเองก็คงอยากจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นให้กับคนที่คุณรักเช่นกันใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นที่พักพิงให้ใคร มายอยากชวนคุณลองถามใจตัวเองลึกๆดูสักนิดค่ะ ว่าทำไมคุณถึงอยากเป็น safe zone ให้เขา ลองนึกภาพเวลาที่คุณเห็นเพื่อนสนิทร้องไห้ หรือเห็นคนรักกำลังเครียดจนกุมขมับ วินาทีนั้น ความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาในใจคุณคืออะไรคะ คือความรัก ความเป็นห่วง หรือเป็นความรู้สึกร้อนรน ทนไม่ได้ที่เห็นเขาทุกข์ มายเคยเป็นนะคะ เวลาเห็นคนที่เรารักเจ็บปวด เราจะรู้สึกเจ็บยิ่งกว่า เราอยากจะกระโจนเข้าไปจัดการปัญหาทุกอย่างให้จบๆไป เพื่อให้เขากลับมายิ้มได้ไวๆ แต่มายอยากชวนคุณมองมุมใหม่ดูค่ะ บางครั้งความปรารถนาดีที่รีบร้อนของเรา อาจจะไม่ได้มาจากความเข้าใจเขาจริง ๆ แต่มาจากความต้องการที่จะจัดการความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเราเองต่างหาก เราอยากให้เขาหายเศร้า เพราะเราทนแบกรับบรรยากาศความเศร้านั้นไม่ไหว การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่มันเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราแยกแยะได้ว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำเราทำเพื่อเขา หรือเพื่อความสบายใจของเราเองกันแน่ และนี่ก็นำไปสู่กับดักหลุมใหญ่ที่เรามักจะเผลอตกลงไป นั่นคือกับดักของช่างซ่อมความรู้สึกค่ะ เคยไหมคะ เพื่อนเพิ่งอ้าปากเล่าปัญหาเรื่องงานยังไม่ทันจบประโยคดี ในหัวของเราก็ประมวลผลเสร็จสรรพแล้ว เราสวนกลับไปทันทีว่า แกก็ลาออกสิ หรือทำไมแกไม่ลองคุยกับหัวหน้าดูล่ะ เรายื่นกล่องเครื่องมือ ยื่นวิธีแก้ปัญหาให้เขาเต็มไปหมด ด้วยความหวังดีว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ แต่ลองสังเกตดูสิคะ เวลาเราทำแบบนั้น แววตาของเขาดูคลายกังวลขึ้น หรือดูหม่นหมองลง บ่อยครั้งที่เขาจะเงียบไปแล้วตอบสั้นๆว่า อืม ก็คงงั้นมั้ง แล้วบทสนทนาก็จบลง นั่นเป็นเพราะในวินาทีที่เขาเปราะบางที่สุด เขาไม่ได้ต้องการ how to หรือวิธีการแก้ไข แต่เขาต้องการพื้นที่ที่จะระบายความอัดอั้นตันใจ สัญชาตญาณการเป็นช่างซ่อมของเราที่มักจะรีบวิเคราะห์ รีบตัดสิน และรีบสรุป บางครั้งมันกลับกลายเป็นการผลักไสให้เขารู้สึกว่า เราไม่ได้กำลังฟังเขาจริง ๆ แต่เรากำลังฟังเพื่อจะสอนเขาต่างหาก ถ้าอย่างนั้นเราควรทำอย่างไรดีล่ะ คำตอบอาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่มันทรงพลังมากค่ะ นั่นคือศิลปะแห่งการนั่งอยู่เฉยๆ ลองจินตนาการถึงวันที่พายุฝนโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งนะคะ เราคงไม่สามารถตะโกนสั่งให้ฟ้าหยุดร้อง หรือสั่งให้ฝนหยุดตกได้ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด และมีความหมายที่สุด คือการกางร่ม แล้วยืนเปียกปอนเป็นเพื่อนเขาท่ามกลางพายุลูกนั้น การอยู่เคียงข้างหรือ presence คือการที่เราเอาตัวและหัวใจของเราไปวางไว้ข้างๆเขา โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ ลองถามตัวเองดูนะคะ วันนี้ถ้าเขาเศร้า แล้วคุณแค่นั่งลงข้างเขา จับมือเขาไว้ หรือแค่ส่งสายตาที่บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ โดยไม่ต้องพยายามปลอบใจ ไม่ต้องพยายามดึงเขาขึ้นมาจากความเศร้า คุณจะทนกับความเงียบนั้นได้ไหม คุณจะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เชื่อมายเถอะค่ะ ในความเงียบนั้น มันมีเสียงที่ดังก้องไปถึงหัวใจของเขาว่า คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง และฉันอนุญาตให้คุณอ่อนแอได้เต็มที่ โดยที่ฉันจะไม่หนีไปไหน การเป็น safe zone ไม่ใช่การเป็นฮีโร่ที่เหาะมาช่วยดับไฟค่ะ แต่คือการเป็นเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ คอยระวังให้ไฟนั้นไม่ลามมาเผาใจเขา จนกว่าเชื้อเพลิงแห่งความเศร้าจะหมดลงไปเอง นี่ต่างหากค่ะ คือพลังของการอยู่เคียงข้างที่แท้จริง
และเมื่อเราสามารถนั่งอยู่ตรงนั้นกับเขาได้แล้ว สิ่งที่ยากยิ่งกว่าการทนต่อความเงียบ คือการเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่อาจจะไม่ถูกใจเราเลยแม้แต่น้อย ลองจินตนาการดูนะคะ หากเพื่อนสนิทหรือคนรักของคุณหันมาสารภาพด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เขาเพิ่งทำเรื่องผิดพลาดร้ายแรงลงไป อาจจะเป็นการเผลอนอกใจ การโกหกครอบครัว หรือการตัดสินใจที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า แวบแรกที่ได้ยิน ความคิดในหัวของเรามักจะทำงานเร็วกว่าแสงเสมอใช่ไหมคะ เสียงในใจเราอาจจะตะโกนก้องขึ้นมาทันทีว่าทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมไม่คิดให้ดีก่อน หรือถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด นี่แหละค่ะ คือแว่นตาแห่งการตัดสินที่เราเผลอสวมมันไว้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว การจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริง เราต้องกล้าที่จะถอดแว่นตาอันนี้ออกก่อนค่ะ การถอดแว่นตาแห่งการตัดสิน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นดีเห็นงามไปกับการกระทำที่ผิดของเขานะคะ แต่มันหมายถึงการที่เราเลือกที่จะวางบทบาทของผู้พิพากษาลง แล้วสวมวิญญาณของผู้ที่พยายามจะเข้าใจความเป็นมนุษย์แทน ลองถามตัวเองดูนะคะว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะรับฟังความเจ็บปวด หรือความรู้สึกผิดของเขา โดยยังไม่ต้องรีบชี้หน้าว่าเขาผิด เพราะในนาทีที่เขากล้าเปิดเผยด้านที่มืดมนที่สุดให้คุณเห็น นั่นแปลว่าเขาไว้ใจคุณมากที่สุด และถ้าคุณรับมันได้โดยไม่ตัดสิน นั่นจะเป็นวินาทีที่กำแพงในใจเขาพังทลายลง และเขารู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริง แล้วถ้าเราไม่ตัดสิน ไม่สอน ไม่แนะนำ เราควรจะพูดอะไรดีล่ะคำตอบอยู่ที่เทคนิคที่เรียกว่า การสะท้อนความรู้สึก หรือการเป็นกระจกเงาค่ะ เคยสังเกตไหมคะ เวลาเราปลอบใจใคร เรามักจะติดคำว่า อย่าคิดมากเลย หรือสู้ๆนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น คำพูดเหล่านี้แม้จะฟังดูดี แต่มันกลับแฝงนัยยะของการปฏิเสธความรู้สึกที่เขากำลังเผชิญอยู่ เหมือนเรากำลังบอกเขาทางอ้อมว่า ความทุกข์ของเธอเป็นเรื่องเล็ก รีบๆหายเถอะ ลองเปลี่ยนจากการผลักไสความทุกข์มาเป็นการโอบกอดมันดูสิคะ ลองเปลี่ยนคำพูดเป็น เรื่องนี้คงทำให้คุณเจ็บปวดมากเลยใช่ไหม หรือฟังดูแล้วคุณคงรู้สึกเหนื่อยและสับสนมากเลยนะ การพูดแบบนี้เปรียบเสมือนเรากำลังยกกระจกเงาขึ้นมาส่องให้เขาเห็นหัวใจตัวเอง ให้เขารู้สึกว่า อ๋อ มีคนเข้าใจสิ่งที่ฉันรู้สึกจริง ๆ มีคนมองเห็นบาดแผลของฉัน และยอมรับว่ามันเจ็บจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่คิดไปเอง
แต่คุณรู้ไหมคะว่า บางครั้งเสียงที่ดังที่สุดไม่ได้ออกมาจากปากของเรา แต่มันตะโกนออกมาจากท่าทางและแววตา ลองนึกภาพตามไม้นะคะ ถ้าคุณบอกเพื่อนว่า เล่ามาสิ ฉันพร้อมฟัง แต่สายตาของคุณยังจดจ่ออยู่กับหน้าจอมือถือ หรือนั่งกอดอกเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ห่างออกไป ถึงปากจะบอกว่าฟัง แต่ร่างกายของคุณกำลังตะโกนใส่หน้าเขาว่า ฉันไม่ว่าง หรือฉันอึดอัด รีบๆพูดให้จบเถอะ ภาษากายที่อบอุ่นคือกุญแจสำคัญค่ะ แค่การวางมือถือลง หันหน้าเข้าหาเขา สบตาด้วยความอ่อนโยน หรือการโน้มตัวเข้าไปหาเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้สื่อสารได้ลึกซึ้งกว่าคำพูดนับพันคำ ลองกลับไปสำรวจตัวเองในกระจกดูนะคะ ว่าเวลาที่คุณฟังใคร แววตาและท่าทางของคุณกำลังเปิดรับหรือกำลังปิดกั้น เพราะพื้นที่ปลอดภัยสร้างขึ้นจากบรรยากาศที่คุณแผ่ออกมารอบๆตัว มากกว่าคำคมสวยหรูที่คุณท่องจำมาพูด ทีนี้มาถึงจุดที่หลายคนมักจะพลาด และมายเองก็เคยพลาดมาก่อน นั่นคือการเผลอเอาตัวเรากระโดดลงไปในบ่อความทุกข์พร้อมกับเขา เคยเป็นไหมคะ เพื่อนร้องไห้หนักมาก เราสงสารเพื่อนจนเราร้องไห้หนักกว่า ฟูมฟายกว่า จนสุดท้ายเพื่อนต้องหยุดร้อง แล้วหันมาปลอบเราแทน นี่คือเส้นบางๆ ระหว่างความเข้าใจกับการแบกรับ การเป็น safe zone ที่ดี เราต้องเหมือนคนที่ยืนอยู่บนปากบ่อ คอยส่งเชือกหรือส่งกำลังใจลงไป ไม่ใช่กระโดดลงไปกอดคอกันจมอยู่ในนั้น เราต้องมีขอบเขตทางอารมณ์ที่ชัดเจน ต้องแยกแยะให้ออกว่า นี่คือความเจ็บปวดของเขาไม่ใช่ของเรา เราเข้าใจเขาได้ สัมผัสความรู้สึกเขาได้ แต่อย่าปล่อยให้ตะกอนอารมณ์เหล่านั้น มาขุ่นมัวในใจเราจนเราเสียศูนย์ เพราะถ้าเราล้มไปอีกคน แล้วใครจะเป็นหลักให้เขาพิงล่ะคะ จริงไหม และเรื่องสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ที่มาอยากเน้นย้ำมากๆ คือเรื่องของคำปลอบใจที่พิษ หรือการพยายามมองโลกในแง่ดีในเวลาที่ไม่เหมาะสม คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอใช่ไหมคะ มันเป็นคำพูดที่จริงและสวยงามค่ะ แต่ถ้าคุณพูดประโยคนี้ใส่คนที่เพิ่งโดนฟ้าผ่าลงกลางใจ บ้านเพิ่งพังทลายต่อหน้าต่อตา คำพูดที่สวยงามนี้จะกลายเป็นมีดกรีดใจเขาทันที ในวันที่พายุยังโหมกระหน่ำ เขาไม่ได้ต้องการรู้ว่าอนาคตจะสดใสแค่ไหน เขาแค่ต้องการใครสักคนที่ยอมรับว่า ตอนนี้มันแย่จริง ๆ และมันโอเคมากที่จะรู้สึกแย่แบบนี้ การบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังเร่งรัดให้เขาเข้มแข็ง ทั้งที่เขายังไม่พร้อม ลองเปลี่ยนเป็นคำว่า ไม่ต้องรีบหายนะ ใช้เวลาเศร้าได้เท่าที่ต้องการเลย เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณเอง การอนุญาตให้เขาอ่อนแอได้เต็มที่ นั่นแหละค่ะ คือความเข้มแข็งที่สุดที่เราจะมอบให้เขาได้
แต่การที่เราพร้อมจะนั่งตากฝนเป็นเพื่อนเขา พร้อมจะรับฟังทุกความเจ็บปวด ก็ไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมให้ตัวเองเปียกปอนจนเป็นไข้ หรือยอมให้ขยะอารมณ์มาถมทับจนเราหายใจไม่ออกนะคะ
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่ยากที่สุดจุดหนึ่งของการเป็นผู้ให้ นั่นคือการแยกแยะ ระหว่างการเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ กับการเป็นเครื่องฟอกอากาศ ลองนึกภาพดูสิคะ ถ้าเพื่อนคนเดิมโทรมาหาคุณทุกวัน วันละ2 ชั่วโมง เพื่อบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เรื่องเจ้านายใจร้าย เรื่องแฟนไม่ใส่ใจ บ่นวนเวียนอยู่แบบนั้นเป็นเดือนๆ โดยที่เขาไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แรกๆ คุณอาจจะรับฟังด้วยความเต็มใจ แต่พอนานวันเข้า คุณเริ่มรู้สึกปวดหัวทุกครั้งที่เห็นเบอร์เขาโทรขึ้นมา คุณเริ่มรู้สึกไม่อยากรับสาย และสุดท้ายคุณก็รู้สึกผิดกับตัวเองที่เป็นเพื่อนที่ไม่ดี มายอยากบอกคุณตรงนี้เลยค่ะว่า การที่คุณรู้สึกแบบนั้นไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนใจร้ายเลย แต่มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของคุณว่า ถังความจุของคุณกำลังจะเต็มแล้ว การเป็น safe zone ที่ดี ไม่ใช่การแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แต่คือการรู้ขีดจำกัดของตัวเอง คุณกล้าพอไหม ที่จะบอกเขาอย่างอ่อนโยนว่า วันนี้เราเหนื่อยจัง ขอเราพักชาร์จแบตก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ได้ไหม การกำหนดขอบเขตแบบนี้ไม่ใช่การผลักไสค่ะ แต่เป็นการดูแลรักษาใจของเราให้แข็งแรง เพื่อที่เราจะได้มีแรงเหลือไปดูแลเขาในระยะยาวต่างหาก เพราะถ้าเครื่องฟอกอากาศพังไปเสียก่อน แล้วใครจะช่วยกรองความขุ่นมัวให้เขาล่ะคะ จริงไหม และเมื่อเราดูแลใจตัวเองได้ดีแล้ว สิ่งสำคัญต่อมาที่มายอยากฝากไว้คือความสม่ำเสมอค่ะ ความสัมพันธ์ก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง มันไม่ได้เติบโตงอกงามเพียงเพราะเรารดน้ำจนท่วมในวันเดียว แต่มันเติบโตได้เพราะเราหมั่นรดน้ำทีละนิด ทีละน้อย แต่ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง การเป็นพื้นที่ปลอดภัยก็เช่นกันค่ะ มันไม่ใช่ภารกิจกู้โลกที่เราทำครั้งเดียวจบ แต่มันคือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมวันละนิด การถามไถ่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การรับฟังเรื่องไร้สาระของเขาอย่างตั้งใจ หรือการอยู่ข้างๆ ในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษ สิ่งเหล่านี้สร้างความไว้วางใจที่มั่นคงยิ่งกว่าคำสัญญาใด ๆ ลองถามใจตัวเองดูนะคะว่า คุณพร้อมไหมที่จะเป็นความสม่ำเสมอในชีวิตของใครสักคน ไม่ใช่แค่ในวันที่เขามีพายุ แต่รวมถึงวันที่แดดออก หรือวันที่ฝนพรำเบาๆด้วย ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลว่า แล้วถ้าฉันทำไม่ได้ดีขนาดนั้นล่ะ ถ้าวันไหนฉันเผลอพูดจาไม่ดี หรือวันไหนฉันเหนื่อยจนรับฟังใครไม่ไหว ฉันจะเป็น safe zone ที่ล้มเหลวหรือเปล่า มายอยากให้คุณวางความสมบูรณ์แบบลงก่อนนะคะ เราทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีวันที่เปราะบาง มีวันที่หงุดหงิด และมีวันที่ทำพลาด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองคือกุญแจดอกสำคัญค่ะ ในวันที่คุณเผลอเป็นหลังคาที่รั่วไปบ้าง ปล่อยให้ฝนหยดใส่เขาไปหน่อย อย่าเพิ่งรีบโทษตัวเองจนจมดิ่งเลยนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้ขอโทษ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ และให้อภัยตัวเอง เหมือนกับที่คุณพร้อมจะให้อภัยคนอื่น เพราะ safe zone ที่ดีที่สุด ไม่ใช่ safe zone ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่คือ safe zone ที่มีหัวใจ มีเลือดเนื้อ และมีความจริงใจที่จะพยายามเพื่อกันและกัน และสุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มายอยากจะเน้นย้ำและฝากไว้ในหัวใจของคุณทุกคนคือ ก่อนที่คุณจะไปเป็นบ้านให้ใครพักพิง อย่าลืมสร้างบ้านที่อบอุ่นที่สุดในใจของคุณเองก่อนนะคะ เรามักจะถูกสอนให้เป็นผู้ให้ ให้เสียสละ ให้ดูแลคนอื่น จนบางครั้งเราลืมไปว่า คนแรกที่ต้องการความรักและความเข้าใจจากเรามากที่สุด ก็คือตัวเราเอง ลองจินตนาการถึงเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยู่ในใจคุณสิคะ วันนี้คุณได้กอดเขาหรือยัง คุณได้ถามเขาไหมว่าเหนื่อยไหม วันนี้คุณใจดีกับตัวเองหรือยัง เพราะถ้าแก้วน้ำของคุณแห้งผาก คุณจะเอาน้ำที่ไหนไปรินให้คนอื่นดื่มดับกระหายได้ล่ะคะ การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือรากฐานของการรักคนอื่นอย่างมีคุณภาพ เมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มตัวเองจนล้น ความรักความเมตตาที่คุณมีมันจะไหลรินไปสู่คนรอบข้างโดยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเค้นมันออกมาเลยค่ะ มายหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเหมือนแสงเทียนดวงเล็กๆ ที่ช่วยส่องสว่างในมุมมืดของใจคุณนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กขนาดไหน หรือสงสัยว่าตัวเองจะมีค่าพอที่จะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ไหม ขอให้รู้ไว้นะคะว่า แค่การมีอยู่ของคุณ แค่ความตั้งใจดีของคุณที่จะรับฟังและเข้าใจ นั่นก็มีความหมายมหาศาลแล้วสำหรับใครบางคน เปรียบเหมือนเทียนเล่มน้อย ถึงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างทั่วโลก แต่เทียนเล่มนั้นก็เพียงพอที่จะไล่ความมืดมิดในห้องเล็กๆ ให้ใครสักคนอุ่นใจได้ค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจจิตใจไปด้วยกันในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยโอบกอดใจคุณได้ อย่าลืมกดติดตามช่องวิตามินใจเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเติมวิตามินดีๆ ให้จิตใจกันในทุกๆวัน สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณใจดีกับตัวเองเยอะๆ และหลับฝันดีในพื้นที่ปลอดภัยของคุณเองนะคะ สวัสดีค่ะ